สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทอง time frame day วันนี้จบเป็นแท่งเขียวค่ะนะแท่งเขียวที่ยาวกว่าแดงเลยนะคะ แล้วก็ตั้งอยู่ area แนวรับนะ เมื่อวานก็แพมเลือกเทรดหน้า sell แต่ปรากฏว่ากราฟนะคะไม่ได้บอกให้เรา sell จนถึงนะไลฟ์ในตอนเย็นก็ยังไม่ได้ sell นะทุกคน สรุปว่าคือ day จบเขียวค่ะ confirm การขึ้นนะคะ เนื่องจากกราฟไปชน area ในส่วนของแนวรับ day นะคะ รูปแบบของกราฟตอนนี้คือเหมือนการ sideway ใน time frame day นะคะเขาเรียกว่ามีการพักตัว ก็อยู่ที่ว่า หนึ่ง พักตัว sideway ลงไม่ได้ได้ราคาขึ้นต่อ หรือจะกลับลงมาแนวรับล่างนะ แต่ต้องบอกว่าถ้ากราฟไม่หลุดราคาแนวรับราคาโซนด้านล่างโซนนี้นะคะ ก็คือจะไม่ลงนะคะ ก็ให้น้องทองชัดเจนกับพวกเราก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปเทรดนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเมื่อวานไปเจอรับค่ะ ราคา สองสองเก้าสอง สองสองเก้าห้า โซนเนี้ยลงไม่ได้ค่ะ จริงๆ อยากจะลงแต่ลงไม่ได้ตลาดไม่ขายค่ะ เลือกซื้อกลับ แสดงว่าตลาดยังเห็นว่าราคาทองคำนั้นจะมีโอกาสราคาขึ้นต่ออยู่นะสำหรับวันนี้ day จบเขียวชัดเจนค่ะ ตั้งอยู่แนวรับ พี เอ buy ต้องเลือกเทรดหน้า buy แต่ว่าจากแนวรับก็มาชนแนวต้าน เอช สี่ แล้วเนี่ยต้าน เอช สี่ จะเอาอยู่จะกดราคาลงหรือซื้อต่อเดี๋ยวเราไปดูด้านด้านในกัน ในส่วนของ เอช สี่ คือเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าคือกราฟทองอะนะคะมีการมาชน area ในส่วนของแนวรับนะคะแนวรับ เอช สี่ แล้วก็มีการราคาขึ้นและตอนนี้ก็ต้องบอกว่าชนแนวต้านนะ ซึ่งตรงนี้ค่ะต้องบอกว่าหนาแน่นอยู่นะคะ ตรงนี้นะ และตรงนี้คือแนวต้านแต่ว่าถ้ากราฟจะขึ้นได้ก็จะสามารถขึ้นได้ เพราะว่าในก่อนหน้านี้คือเขามีการตัดเทรนในส่วนของนะ time frame เอช สี่ นะก็แพมจึงเลือกเทรดหน้า sell มานะคะเพราะว่าเขามีการตัด แล้วคราวนี้สมมติว่าน้องทองมีแรงขึ้นไปปุ๊บอาจจะมีการไปแตะเทรนโซนนี้ แล้วพอสมมติว่าถ้าขึ้นไม่ได้ปุ๊บอาจจะมีการย่อลงมา สมมติว่า day นะวันจันทร์นะจบด้วยเขียวปุ๊บก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะเพราะว่าเขาสมมติว่าวันนี้จะขึ้นนะก็จะมีโอกาสไปที่ราคา สองสามสี่ศูนย์ โซนตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในวงเล็บ แต่ตอนนี้น้องชนต้านอยู่นะคะ เอช สี่ นี่ชนต้านนะ ถ้าวันนี้ไม่ยืนเหนือต้านนี้คือขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าเขาเบรกเขาจะเบรกที่ เอช สี่ คือค่ากราฟ sideway จะลงมาอีกครั้งนะถ้ากราฟ sideway จะลงมารับล่างอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นโซนแนวรับ ดังนั้นอยู่ที่ตลาด ถ้าเราบอกว่าเราจะวันนี้เราจะเทรดหน้า buy เพราะตั้งอยู่แนวรับ เราก็ต้องรอจนกว่า pattern จะ buy ถ้าไม่อย่างนั้นคือ buy ไม่ได้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคือแบบอาจจะ sideway กับราคาลงมาเพราะช่วงนี้น้องทอง sideway เก่งนะ sideway เก่งคือสลับบางทีก็แบบ sideway ขึ้น ถ้าเดี๋ยวอยู่ๆเป็น sideway ลง สมมุติว่าถ้าขึ้นไม่ได้แล้วเป็น sideway ลงก็จะต้องลงมาฝั่งนี้พอเข้าใจไหมคะถ้าสมมติว่ากราฟทองคือแบบ sideway ขึ้นไม่ได้ก็จะลงมาฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวพ่อแพมวาด pattern เพื่อทุกท่านเห็นภาพนะ จะได้คิดออกว่าเขาทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง รูปแบบ pattern กราฟช่วงนี้คือ sideway ค่ะทุกคน ดังนั้นเราต้องเล่นฉลาดนะคะ เราต้องเล่นฉลาดนะไม่งั้นคือแบบอาจจะโดนสับขาหลอกได้ คือก่อนหน้านี้ค่ะเขามีรูปแบบในส่วนของนะคะ sideway ขึ้นนะ ก่อนหน้านี้คือ sideway ขึ้น Sideway ขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วปรากฏว่าขึ้นไม่ได้กดราคาลงมาแนวรับแบบนี้ แล้วปรากฏว่านะคะเนี่ยค่ะเขา sideway หลุดหลุดตรงนี้มาแล้ว พอหลุดมาแล้วปุ๊บเป็นรูปแบบ sideway ลงอ่าปุ๊บเนี่ยค่ะลงมาตรงนี้ และตอนนี้กำลังขึ้นไปชนที่ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเขามีแรงยืนเหนือจุดนี้ได้เนี่ยโอเคเขาจะขึ้นมาฝั่งนี้ขึ้นมาฝั่งด้านบน แต่ถ้าขึ้นไม่ได้ เป็นการ sideway จะกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ อยู่ที่ว่า sideway เราลึกลงกว่าเดิมไหมแล้วก็โยกต้านแล้วต่ำกว่าเดิมไหมถ้าต่ำกว่าเดิมคือจะลงมาฝั่งนี้นะคะถ้าต่ำกว่าเดิมจะลงมาฝั่งด้านล่าง สมมติว่าเขา sideway แล้วก็แบบนะคะลงมาด้านแบบนี้ก็คืออันนี้คือลงข้างล่าง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาเลือกฝั่งขึ้นโอเค ถ้าเลือกฝั่งขึ้นปุ๊บก็จะเป็นการ sideway คือละอ่ะคันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการฝั่งขึ้นคันนี้เนี่ยกราฟอยู่ตรงนี้โอเคไหมพอคิดภาพออกนะคะ คือรูปแบบของกราฟตอนนี้อยู่แบบนี้ แล้วก็ฝั่งด้านบนถ้าสมมติว่ายืนเหนือโซนนี้ไปได้ก็จะขึ้นด้านบน อ่าเนี่ยคืออันนี้คือขึ้นอันส่วนอันนี้คือลง ดังนั้นคือเราต้องรอให้ตลาดเลือกก่อนตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ราคานี้ ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันอยู่ตรงนี้เลยนะซึ่งเราต้องดูดีๆโอเคยืนเหนือน้องขึ้นได้อ่าโอเคไหมนี่คือสิ่งที่กราฟกำลังคิดและตลาดก็กำลังสงสัยเพราะว่าโซนตรงนี้เป็นราคาแนวรับค่ะแนวรับแนวรับและตอนนี้คือเป็นแนวรับแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็นะคะอันนี้เขาทำสอนละเอียดเหมือนอยู่ในห้องห้องเรียน วี ไอ พี เลยนะเวลาคุณมาเรียน วี ไอ พี เนี่ยโค้ชแพมจะอธิบายให้เห็นภาพชัดเจนแบบนี้แล้วก็ที่เหลือคือปล่อยให้กราฟวิ่งที่เหลือคือปล่อยให้กราฟวิ่งนะคะเพราะว่า ดังนั้นคือเวลาเรารู้ว่าอ๋อกราฟมันจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องรอให้ตลาดเลือกก่อนถ้าตลาดเลือกฝั่งขึ้นเราก็เล่นตามถ้าตลาดเลือกฝั่งลงเราก็นะคะเราก็นะคะเล่นตามโอเคไหมเพราะว่ากราฟค่ะตอนนี้คือเนื่องจาก time frame day เนี่ยเขามีการนะ ในช่วงของเทรนใช่ไหมเทรนขึ้นพอเทรนขึ้นปุ๊บกราฟก็จะมีการพักตัวค่ะ มีการโยกแล้วก็นะคะ มีการโยกพักตัวแล้วก็ดันราคาขึ้นแล้วก็ลงมาแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็คือแบบขึ้นแบบนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าเขาขึ้นถ้าเขาลงไม่ได้จริงๆโค้ชแพมมองว่าเขาควรลงมาฝั่งด้านล่างแบบนี้แต่ว่าเนื่องจากเนี่ยค่ะถ้าเขาลงไม่ได้ปุ๊บมันจะกลายเป็นการว่าพักตัวแล้วดันราคาขึ้นนะมันจะตรงนี้ก็จะกลายเป็น W เลยพอ W ปุ๊บก็อ่ะชนอ่ะปุ๊บแบบนี้ค่ะเขาเรียกอันนี้พักตัวขึ้นคือธรรมชาติของกราฟจะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าถ้าสมมติว่าถ้าเขาลงใช่ไหมคะลงก็จะพักตัวพักตัวแล้วก็ลงพักตัวพักตัวแล้วก็ลงนี่คือเทรนลงลงแต่สมมติว่ากรณีขึ้นอ่ะหลังจากลงก็เป็นขึ้นแบบนี้ก็จะพักตัวพักตัวแล้วก็ขึ้นพักตัวพักตัวแล้วก็ขึ้นเนี่ยค่ะตอนนี้เขาอยู่ในช่วงแบบนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเขาพักตัวแบบนี้ก็คืออันนี้ขึ้นต่อนะคะอ่าเพราะว่าตอนนี้ถ้ายังไม่หลุดโลเนี้ยก็คือยังยังลงไม่ได้ นะคะดังนั้นนี่คือพฤติกรรมของกราฟที่ที่เกิดขึ้นในตลาดนี้ซึ่งนะคนที่มีประสบการณ์ก็จะมองออกแต่ถ้าคุณยังไม่มีประสบการณ์คุณต้องเข้าใจสิ่งนี้นะดังนั้นคือสิ่งที่โค้ชแพมจะบอกคือเดี๋ยวต้องรอให้กราฟแสดงแล้วค่อยเล่น ต้องให้กราฟแสดงแล้วค่อยเล่นนะสำหรับใครที่อยากจะเรียนกับโค้ชแพมคือโค้ชแพมจะอธิบายแบบนี้ให้ลูกศิษย์แล้วก็โค้ชแพมจะดูทั้งหมดก่อนแล้วบอกว่าโอเคอันนี้ buy ได้อันนี้อย่าพึ่งนะอันนี้รอก่อนเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะออกก่อนอะไรเงี้ยซึ่งดังนั้นคุณจะต้องเรียนรู้และเข้าใจพฤติกรรมของกราฟจะทำให้คุณสามารถทำเงินในตลาดนี้ได้แต่ถ้าเราแบบว่าคิดว่ามันจะอย่างนี้อย่างนี้เลยถ้าคุณเอาความคิดของคุณตัดสินกราฟคุณคิดผิดคุณต้องคิดตามกราฟกราฟว่ายังไงก็ว่าตามนั้นกราฟบอกว่าขึ้นก็เล่นขึ้นกราฟบอกว่าลงก็เล่นลงนะคะอย่าคิดว่าตัวเองรู้ดีกว่ากราฟไม่ใช่นะตลาดเนี้ยเราต้องอ่านเขาแล้วเล่นตามตลาดเนี้ยต้องอ่านพฤติกรรมแท่งเทียนแล้วเล่นตามนะคะถ้าเราไปเอ่อเข้าข้างตัวเองเนี่ยมันจะไม่ใช่การเข้าข้างตัวเองคือเราคิดเองกราฟไม่ได้บอกอ่ะอย่างสมมติว่าเมื่อวานนะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เป็นแนวแนวต้านนะ อ่ะอย่างเมื่อวานเนี่ยโค้ชแพมรอเทรดหน้า sell คุณคิดดูว่าแท่งไหนบอกว่า sell บ้าง ไม่มี อ่ะทั้งข้างล่างเนี่ยตรงนี้โค้ชแพมโดดก่อนเพราะว่าโค้ชแพมตอนแรกมองว่ามันจะลงเป็น sideway ลงไปเลยแต่ว่าน้องลงไม่ได้ดันราคาขึ้นแล้วระหว่างทางเนี่ยโค้ชแพมก็ไม่ได้ sell อีกเลยเพราะไม่มีแท่งไหนบอกว่าลงจนในส่วนของเมื่อคืนที่ไลฟ์สดก็ยังไม่ได้ลงแล้วก็นี้กราฟก็พักตัวอยู่ตรงนี้นะคะดังนั้นก็นะคะเขายังไม่ได้บอกให้ลงเราก็ไม่ต้องเข้าและสมมติว่าถ้าบอกว่าลงวันนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าฟังนะวันนี้มีอยู่สองอย่างในส่วนของแนวรับวันนี้อธิบายแบบเยอะมากดังนั้นทุกคนต้องต้องทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้นะคะศึกษาแล้วกลับมาดูซ้ำๆนะวันนี้ถ้ากราฟจะขึ้นนะเขาจะมาประมาณนี้แล้วขึ้นได้ แล้วขึ้นได้แบบนี้นะอ่ะโอกาสโอกาสนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า อ่ะถ้าเขามาแบบนี้เขาจะขึ้นได้แล้วก็จะมีโอกาสราคาขึ้นไปฝั่งนี้แล้วก็วันจันทร์มาก็ย่อแล้วขึ้นใหม่อ่าวันจันทร์มาก็ย่อขึ้นใหม่อันนี้คือ sideway ขึ้น อันนี้ขึ้นแต่ถ้าไม่ใช่ปุ๊บทะลุปุ๊บลงข้างล่างเลยค่ะ ถ้าลงข้างล่างมาแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราเล่นหน้า buy ที่นี่ได้ นะคะโอเคไหมดังนั้นคือคือต้องให้กราฟแสดงก่อนเช่นว่าเราเรียนเทรดหน้า buy ก็รอให้กราฟแสดงว่าเขาเล่นฝั่ง buy เพราะ day สวยไหมสวยถ้าเขาจะขึ้นได้เดี๋ยวก็ถอดไส้ขึ้นได้อยู่ดีเขาจะมาประมาณค่อนแท่งแล้วก็อ่ะครึ่งแท่งนะไม่ไม่เยอะนะคะไม่ถึงครึ่งเอ่อไม่ไม่ถึงครึ่งอาจจะมาน้อยๆแล้วก็ดันราคาขึ้นเขียวขึ้นไปถ้าเราจะ buy คือรอ buy ที่นี่แต่ถ้าเราจะมองว่า sell มาถ้ามองว่า sell มามันเดี๋ยวมันออกไม่ทันเดี๋ยวมันออกไม่ทันดังนั้นวันนี้ก็ถามว่าเล่นหน้าอะไรเล่นหน้า buy นะถ้า buy ก็ถ้าแนวรับแรกไม่ไม่ขึ้นก็รอมา buy ที่สองนะรอมา buy ที่สองแล้ววันนี้วันศุกร์ด้วยค่ะเราอาจจะต้องรอเราอาจจะต้องรอนะรอให้ความชัดเจนของกราฟเกิดขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปเทรดนะคะแล้วก็ในส่วนของตอนนี้คือ เอช สี่ เนี่ยยืนเหนือแนวต้าน หลายคนอาจแบบจำได้เลยโค้ชคล้ายวันนั้นเลยอะที่เราจะ sell แล้วก็ไม่ลงแล้วอยู่ๆตอนเช้าก็ลงพอลงลงลงปุ๊บแล้วก็นะคะค่อยมาขึ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเดี๋ยวเรารอกราฟแสดงก่อนนะคะเราไม่คิดเองเฮ้ยแนวต้าน sell เลยมัน sell ไม่ได้มันละมันดึงไปก่อนดึงไปก่อนเราเชื่อกราฟค่ะเราเชื่อแท่งเทียน อ่านแท่งเทียนแล้วทำกำไรอ่านแท่งเทียนแล้วทำกำไรเนี่ยแหละค่ะเราจะสามารถชนะตลาดนี้ได้บริหารทุนได้แก้ออกได้ฟ้าได้โอเคนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะอาจจะยาวแต่ว่ามีความรู้นะมีความรู้แบบละเอียดมากให้เข้าใจเรื่องเทรนการวิ่ง sideway ของกราฟนะคะนะดังนั้นก็นะทุกคนต้องเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมสามารถลงคอร์สเรียนออนไลน์คอร์สเรียนเจอตัวได้โค้ชแพมจะมีสอนเจอตัวอีกครั้งเดือนสิงหานะสามารถเรียนได้เป็นคอร์สเข้าทำกำไรจุดอ่าเป็นคอร์ส จุดเข้าทำกำไรรอบละล้านนะคะเป็นเดือนสิงหานะคะ แล้วก็หนังสืออื่นๆนะคะ มีแบบเยอะมาก ใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์ ฐนโรจน์สองห้าหกเจ็ด หรือสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ ซึ่งโค้ชแพมก็พูดถึงหนังสือแล้วก็วิธีการเทคนิคต่างๆนะคะสามารถรับความรู้เพิ่มเติมรวมทั้งความรู้ฟรีที่ช่อง YouTube ประมาณ สี่ ห้าพัน คลิปนะคะสามารถศึกษาได้โค้ชแพมสอนฟรีมาแล้ว หก ปีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็มาติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณความสุขที่เราสร้างร่วมกันในวงการเทรดขอบคุณพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกคนนะที่ร่วมสร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดีให้กับวงการเทรดขอบคุณคุณมากค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปนะคะขอท่านพอร์ตฟ้าสดใสมีกำไรในวันศุกร์สีฟ้าจ้ะ